สนามบินภูเก็ต อาคารผู้โดยสารภายในประเทศ
การประกาศและการสาธิตด้านความปลอดภัย
ตอนนี้เครื่องก็เริ่มเคลื่อนออกจากที่จอดแล้วนะคะ
จากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินด้วยค่ะ
เคลื่อนออกไปช้าๆก่อน ค่ะ
As your safety is our priority, may we have your full attention to the cabin crew's announcement and safety demonstration.
ตอนนี้เราจะบิน จากสนาม บินสุวรรณภูมิ ไปที่สนามบินภูเก็ตค่ะ
กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดปรากฏขึ้น
ไปกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ นะคะ จะใช้เวลาบินประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีค่ะ
โดยเสียบหัวเข็มขัดทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ปรับสายให้แน่น
มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วค่ะ เครื่องเพิ่งลงนะคะ ตอนค่ำ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ นี่นะคะ Welcome to Phuket Airport นะคะ มาถึงสนามบินภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ลงจากเครื่องบินแล้วก็นั่งรถบัสมานะคะ หลังจากนั้นก็มาจอดตรงนี้ เป็นห้องโถงรับกระเป๋า รับสัมภาระของเรานะคะ แล้วก็มีลูกศรชี้บอกทางออกค่ะ ไปค่ะ ตรงไปเลยนะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีป้ายบอกว่าเที่ยวบินที่เท่านี้มาจากสนามบินนี้รับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้พวกเราเที่ยวบินที่ พี จี สองแปดหนึ่ง ของบางกอกแอร์เวย์ซึ่งเขาบอกมาจากสนามบินอู่ตะเภานะคะ ก็มารับกระเป๋าที่สายพานนี้ สายพานที่เก้านะคะ ตรงนี้นะคะ สายพานเริ่มหมุนแล้วค่ะ หมุนมาเรื่อยๆ รับกระเป๋านะคะ เป็นเที่ยวบินที่มาจากสนามบินอู่ตะเภากับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ ค่ะ ไหลมาเรื่อยๆ แต่ของเรายังไม่มา เห็นไหมคะ ยังไม่มี ยังไม่มา รอก่อนค่ะ ภายในห้องโถงที่เป็นสายพานรับกระเป๋าของสนามบินภูเก็ตเนี่ยนะคะ เขาก็มีบริการรถเข็นกระเป๋าค่ะ จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะคะ สายพานรับกระเป๋าของเขาทั้งหมดก็จะมีสิบสายพานนะคะ ใครอยากใช้บริการรถเข็นก็มาเอาไปใช้ได้เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอาไปเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ รอแล้วรอเล่าในที่สุดกระเป๋าของพวกเราก็มานะคะ ใบนี้แหละค่ะ ใบสีเงินเนี่ยมาแล้ว สัมภาระไม่เยอะนะคะ แค่สิบเอ็ดกิโลกรัม แต่เราก็โหลดค่ะ เพราะว่าเขาให้น้ำหนักเราแค่ใบละเจ็ดกิโลกรัม ถ้าอยากให้ขึ้นเครื่องนะคะ กระเป๋าได้สัมภาระของพวกเราครบแล้วนะคะ ซึ่งมีกระเป๋าที่เราโหลดหนึ่งใบ หลังจากนั้นก็เดินออกไปเลยค่ะ ตามป้าย มีเขียนบอกว่าเป็นทางออกนะคะ เดินออกไปเรื่อยๆค่ะ ผู้โดยสารที่อยู่ในห้องโถงรับกระเป๋าก็มีเยอะนะคะ อันนี้เป็นเที่ยวบินมาจากดอนเมืองค่ะ แอร์เอเชียนะคะ ส่วนด้านโน้น จากสนามบินสุวรรณภูมิ ที จี สองหนึ่งเจ็ด ที่จะรับกระเป๋าสายพานที่หกนี้นะคะ ส่วนพวกเราได้สัมภาระเรียบร้อยค่ะ ไป เดินออกไปเลยนะคะ อาคารผู้โดยสารขาเข้าสนามบินภูเก็ต อู้ภาพเขาสวยมากเลยค่ะตรงนี้ ไม่มีเวลาชมเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นธนาคารเป็นที่แลกเปลี่ยนเงินตรา แล้วก็มีเคาน์เตอร์รถเช่านะคะ แล้วก็จะมี โน่นค่ะ มี hotel มี tour information อู้มีบริการนักท่องเที่ยวหลากหลายอย่างค่ะ แต่เราไม่ใช้บริการนะคะ เราเดินออกไปเลยค่ะ เดินออกมาเรื่อยๆค่ะ ตามป้ายทางออกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ทางออก ก็จะมีป้ายบอก มีห้องรับรองพิเศษหรือ วี ไอ พี หรือว่าตัวแทนโรงแรมและบริษัท อย่างเงี้ยค่ะ มีแท็กซี่ อู้มีหลากหลายบริการค่ะ ดูนะคะ เดินออกไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมินิบัสเป็นแท็กซี่ แต่เรายังไม่ใช้บริการนะคะ เดินออกไปด้านนอกกันค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีผู้คนหรือโรงแรมตัวแทน หรือญาติพี่น้องมารอรับนะคะ ดูค่ะ พวกเราจะมีคนมารับไหม
ในที่สุดค่ำวันนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยและปลอดภัยนะคะ หลังจากเดินทางด้วยความทุลักทุเลทั้งวัน เครื่อง delay เครื่องล่าช้า แล้วเครื่องต้องมาลงฉุกเฉินนะคะ บินเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสนามบินอะไรประมาณนี้ แต่ยังไงพวกเราก็เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ตโดยสวัสดิภาพค่ะ เดี๋ยวรอติดตามพวกเราไปนะคะในคลิปหน้าค่ะว่าคุณรตีจะพาเดินทางไปที่ไหนยังไงต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอด เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องเอ่ยคำว่า สวัสดีค่ะ